คลิปนี้มี๊สุจะมารีวิวบ้านพักของ movenpick pool villa by angkana ที่ชลบุรีนะคะ ไปดูกันเลย มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และมีห้องพัก ห้า ห้อง ห้องใหญ่ สาม ห้องและห้องเล็ก สอง ห้องนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวครบครัน และนี่คือโซนพื้นที่ส่วนกลางสำหรับหมู่คณะนะคะ นั่งทานอาหารหรือนั่งคุยกันก็ได้นะคะ เหตุผลที่เราได้ห้องที่ ห้า ก็เพราะว่าเรามาถึงที่หลังสุดนั่นเอง ก็คือไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะคะ ฮ่าฮ่า
อยู่ห้องที่ห้า
ค่ะ ดูเตียงก่อนนะคะมีเตียงนอนเตียงใหญ่เลยแบ่งเป็นสัดส่วนนี้นะคะ นี่คือทีวีอ่ะต่อไปก็มาที่ห้องน้ำห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ ตกแต่งสวยเลยนะคะนี่คือห้องน้ำมีห้องน้ำแยกนะคะเป็นห้องน้ำเปียกและห้องน้ำแห้งนะคะ แยกกันนะคะแล้วก็มีอ่างอยู่ข้างนอกนะคะเปิดประตูนี้ไปก็จะเป็น เป็นอะไรคะรีวิฟบีลิฟเป็นระเบียงนี่เองนะคะระเบียงชมวิวตากผ้าด้วยนะโอ้ข้างหลังมีดอกไม้สวยงามเลยนะอ๋อทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้ด้วยนะคะ
ก็คือล็อก
นี่ทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้นี่มีต้นไม้เต็มเลยต้นมะละกอมีดอกไม้สวยๆเต็มเลยนะคะ
ไม่นะ
คือวิวดีมากเลยนะคะ
อยู่ที่บ้านพัก
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักค่ะ
เรือบ้านพักที่ห้า
ห้องที่ห้าค่ะ
ขึ้นมานั่งกันเป็นป่ะ
No.
อ่ะเดี๋ยวพี่เป่าลมให้มาให้มันเต็มเลย
ไม่
แล้วมันจะได้แน่นๆแล้วมันจะได้เล่นได้พี่เป่าลมให้มา